ในเรื่องของโรคซึมเศร้าซึ่งถูกพูดถึงณวันนี้ก็คือ 10 ปีให้หลังมาเนี้ยพูดถึงกันเยอะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ในดวงชะตาสามารถบอกได้ไหมคะว่าเรากำเนิดมาเนี่ยแล้วเราจะเป็นโรคร้ายที่นำไปสู่การฆ่าตัวตายได้
ดวงชะตาเขาจะบอกนะคะ ภาวะของโรคภัยในดวงชะตาก็จะบอกเราเลยเจ้าเรือนแห่งโรคภัยมันจะปรากฏให้เห็นเลย
อืม อืม อืม
เป็นโรคชนิดไหนติดเตียงไหมเป็นโรคที่ใช้ความคิดผิดประหลาดไหมซึมเศร้าไหม
อา
ทำร้ายตัวเองไหมเขาบอกหมดอยู่แล้วค่ะเขาบอกหมดอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
นะคะนักโหราศาสตร์จะอ่านเป็นนะคะว่าท่านผู้นี้มีแนวโน้มนะคือดาวมันบอกไว้เลยนะมีแนวโน้มว่าเนี่ยการกักขังตัวเองอยู่คนเดียวคิดคนเดียวการทำร้ายตัวเองมันบอกอยู่ในแผนที่ดวงชะตานั่นแหละ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนเขาสมมุติว่าใครที่เขาชอบแบบ อะไรอะเก็บตัวอย่างเงี้ยนะคะ ต้องหาวิธีให้เขาอะนะคะสมมุติว่าอยากอยู่คนเดียวก็ต้องมีเพื่อน
อืม อืม
ที่พอจะพูดคุยได้
อืม
นะคะหรือไม่ถ้าอยู่คนเดียว อยู่กับพระธรรมดีไหมอยู่กับพระศาสนาดีไหมหาครูบาอาจารย์นะคะไปปฏิบัติธรรมก็เหมือนกับเข้าที่วินาศเหมือนกันคือเข้าไปอยู่ใน
อืม
โลกส่วนตัวของตัวเองแต่ว่ามันมีหลักยึด
อืม
ดีกว่าไปฟุ้งซ่าน
อืม
แล้วก็ทำร้ายตัวเองได้
ค่ะ